สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมเทียนแก้วกะทิใบเตยสูตรไม่ง้อใบตอง สูตรนี้ทำออกมาตัวแป้งนุ่มหนึบหนับหอมใบเตย ไส้ก็เข้มข้นจัดจ้านหอมพริกไทย อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาทำไส้ขนมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีถั่วเขียวซีกเลาะเปลือก สองร้อยห้าสิบ กรัม กระเทียมสับ น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทยเม็ดนะคะ ใช้พริกไทยขาวชนิดเม็ดมาตำให้ละเอียด จะหอมและเผ็ดมากกว่าพริกไทยป่นสำเร็จรูป แล้วก็สุดท้ายหอมแดงซอยค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ นำถั่วเขียวมาล้างให้สะอาดค่ะ แม่ซีใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ตัวถั่วเขียวมันจะมีสีเหลืองเคลือบอยู่นะคะ ฉะนั้นล้างจนกระทั่งน้ำใสประมาณ สามถึงสี่ รอบค่ะ จากนั้นก็แช่น้ำทิ้งไว้ สี่ ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าใครรีบสามารถแช่น้ำร้อนใช้เวลาแค่ สอง ชั่วโมงนะคะ พอแช่น้ำครบเวลาก็มาเทใส่รังถึงที่ปูด้วยผ้าขาวบางนะคะ เพื่อเตรียมนึ่งกันค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีรังถึงแบบนี้สามารถใช้หวดแทนได้นะ น้ำเดือดแล้วก็นำถั่วลงนึ่งเลยค่ะ ปิดฝา เราจะนึ่งโดยการใช้ไฟกลางค่อนแรง สามสิบ นาทีค่ะ นึ่งถั่วครบ สามสิบ นาทีแล้วค่ะ วิธีการเช็คสุกนะคะ ตักขึ้นมานิดนึงแล้วลองบี้ดู ถ้าเกิดบี้ได้เละแบบนี้แสดงว่าสุกดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักถั่วให้เย็นสนิท จากนั้นก็นำไปบดหรือว่าตำให้ละเอียดกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นถั่วเขียวบดที่แม่ซีทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เครื่องปั่นบดให้ละเอียด แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นสามารถใช้ครกตำให้ละเอียดแบบนี้แทนได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดไส้กันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอประมาณค่ะ เดี๋ยวเราจะเจียวหอมแดงกันก่อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อน ใส่หอมแดงลงไปเจียว ให้เหลืองหอมเลยนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ให้เป็นสีเหลืองทองประมาณนี้ ยังไม่ต้องให้สีเข้มมากนะคะ เพราะว่าเวลายกลงเนี่ยสีมันจะเข้มขึ้นอีก อาจจะไหม้ขมได้ ได้เท่านี้ก็ปิดแก๊ส ยกลงแล้วก็เทแยกน้ำแยกเนื้อไว้ค่ะ กระทะใบเดิม แล้วก็ใส่น้ำมันหอมเจียวที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ ประมาณ สามช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมค่ะ พอเหลืองหอมแบบนี้ไม่ต้องให้กรอบนะคะ เราก็ใส่ถั่วลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน พอเข้ากันก็ใส่น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทยป่น แล้วก็หอมแดงนะคะ ที่เราเจียวเอาไว้ จากนั้นแม่ซีจะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยเพื่อช่วยละลายค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง พยายามบี้ด้วยนะคะ ให้ถั่วมันเนียนละเอียดค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ผัดจนมันจับตัวเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ไม่ติดไม้พาย ไม่ติดภาชนะเนี่ย ก็เป็นอันใช้ได้ ไม่ต้องให้แห้งมากนะ ปิดแก๊สยกลงแล้วก็พักให้เย็นสนิทค่ะ พอไส้เย็นสนิทแล้วก็นำมาชั่งให้ได้ก้อนละสิบกรัมค่ะ ปั้นให้เป็นก้อนกลมนะคะ จากนั้นก็บีบลงให้แบนเล็กน้อย เพราะว่าเวลาใส่ในพิมพ์เนี่ย มันจะได้ไม่ล้นพิมพ์ออกมานะคะ ปั้นต่อไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำตัวแป้งกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำใบเตยที่เราทำไว้เมื่อกี้ หัวกะทิ แม่ซีใช้กะทิกล่องค่ะ น้ำตาลทรายขาว แล้วก็สุดท้ายแป้งมันค่ะ เราก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในชามผสมได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันดี ให้แป้งเนียนดีไม่เป็นเม็ดค่ะ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้ว เดี๋ยวแม่ซีจะนำไปกรองใส่กระทะที่ใช้กวนแป้งเลยค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนจากนั้นก็คอยกวนตลอดเวลานะคะ พอแป้งเริ่มเป็นลิ่มก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าแป้งเริ่มเป็นลิ่มแล้วเนี่ยนะคะ ให้ปิดแก๊สทันทีเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดแล้วกวนไปเนี่ย มันจะจับตัวเป็นก้อนเร็วมากนะคะ สาเหตุที่ต้องกวนแป้งเนื่องจากว่ามันเป็นแป้งมัน ถ้าเกิดว่าเราวางไว้มันจะมีการตกตะกอน แล้วถ้าเกิดนำไปนึ่งนะคะ ส่วนที่ตกตะกอนเนี่ยมันจะด้านแข็ง ส่วนด้านบนที่เป็นน้ำก็จะนิ่มเละค่ะ ปิดแก๊สแล้วให้คนต่อไปนะคะ ให้มันคลายร้อนนิดนึงค่ะ พอแป้งเริ่มอุ่นตัวลงก็นำไปหยอดใส่พิมพ์กันเลยค่ะ สำหรับพิมพ์ที่แม่ซีใช้จะเป็นพิมพ์ซิลิโคนทนความร้อนนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า เซนติเมตร แล้วก็ใช้ลายบัววิกตอเรียแบบนี้ค่ะ หรือเพื่อนๆมีลายอื่นก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ ก่อนจะนำแป้งลงหยอดเนี่ย จะต้องทาด้วยน้ำมันพืชบางๆก่อนค่ะ เนี่ยนะคะ น้ำมันพืชธรรมดาเลย ใช้แปรงจุ่ม ไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็ทาบางๆให้ทั่วค่ะ ด้านข้างก็เช่นกันนะ เราก็หยอดแป้งลงไปที่สำคัญนะคะ อย่าลืมคนแป้งก่อนหยอดนะ ใส่ลงไปสักครึ่งพิมพ์ก่อนค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็วางไส้ลงไปตรงกลาง กดลงนิดนึงค่ะ เทแป้งลงไปอีกหน่อย หยอดเสร็จเรียบร้อยก็นำไปนึ่งกันเลยค่ะ ซึ่งแม่ซีตั้งน้ำรอไว้จนเดือดพล่านแล้วนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนแรงหรือว่าไฟแรงในการนึ่ง ใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะ ก่อนจะปิดฝาให้เช็ดไอน้ำที่อยู่ด้านในด้วยค่ะ ไม่งั้นไอน้ำมันจะหยดลงในถ้วยขนมนะคะ ครบเวลาแล้วค่ะ เปิดฝาก็เปิดแบบเร็วๆนะคะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ซีนึ่งไป สิบ นาทีนะคะ ตอนที่ขนมยังร้อนๆเนี่ยมันจะนิ่มมาก ฉะนั้นเราจะต้องพักให้เย็นสนิทค่ะ ถึงจะสามารถแกะออกจากพิมพ์ได้นะคะ ตอนนี้ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะแกะให้ดูนะคะ อันนี้ละกันค่ะ เราก็แซะด้านข้างก่อนนะคะ แซะให้รอบเลย จากนั้น คว่ำลงไปแล้วก็บีบเบาๆค่ะ เรียบร้อยนะคะ สวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ ซูมให้ดูชัดๆค่ะ หน้าตาสวยงามแล้วก็สีสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดชิมกันเลยค่ะ มีดนี่ทาน้ำมันไว้ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันมันติดนะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อืม ตัวแป้งนี่นุ่มหนึบหอมใบเตยมากๆนะคะ ส่วนไส้ก็เข้มข้นจัดจ้าน หอมมันแล้วก็หอมพริกไทย อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ